ตื่นเช้ามาก็จะพามาดูลูกนกเขาครับ ที่ผมทำรังมันร่วงนั่นครับ ก็ มันตื่นก่อนผมอีกครับ ทั้งแม่ทั้งลูกนี่ครับ ยังสบายดีอยู่ครับ สวัสดีครับ <laughs> วันนี้ก็เจอกันในสวนอีกแล้วครับ เป็นบรรยากาศของตอนเช้าครับ วันพุธที่ 18 เดือนพฤศจิกายน 2563 ครับ เจอกันวันนี้ผมก็จะพามาดูบรรยากาศภายในสวนอีกเหมือนเดิมครับ ว่าในสวนของผมช่วงนี้มันมีอะไร เปลี่ยนแปลงไปบ้างยังไงครับ
นี่ครับ หมุนรอบๆครับ
และที่เห็นอยู่ข้างหน้าอยู่ในตอนนี้ก็คือต้นมะเดื่อชิงนั่นเองครับ นี่ครับลูกมันอยู่ตรงนี้ครับ ตรงโคนนี่ครับ ปลูกไว้ในกระถางครับ มันเป็นกิ่งตอนครับ รสชาติมันจะฝาดๆครับ เหมือนลูกไทรนั่นแหละครับ เขาเอาไว้กินกับพวกแกงใต้ครับ พอดี น้องที่เขาอยู่ใต้ครับ ที่รู้จักครับ เขาเอามาฝากครับ ไม่ได้รดน้ำนะครับ <laughs> ดินแห้งแกลกเลยครับนี่ครับ ดีจริงๆ แต่มีลูกครับ ถัดมานี่ก็เป็นต้นดอกแครครับ <laughs> ดอกแครครับ ต้นแครครับนี่ครับ ไม่สูงเท่าไหร่ครับ ต้นเล็กๆครับ เอาไว้เก็บกินยอดแล้วก็ดอกมันครับ แถวนี้มีต้นกะเพราครับ ใบกะเพราอยู่ตรงนี้ครับ แล้วก็มีต้นมะเขือพวง แต่ยังไม่มีลูกครับ ต้นแกลนจ้ะ แล้วก็นี่คือพริกครับ เก็บเท่าไหร่ก็เก็บไม่หมดครับ แดงเต็มต้นอีกแล้วครับนี่ครับ กินไม่ทันจริงๆ แล้วก็ตรงนี้ก็มะเขือพวงอีกต้นครับ ต้นนี้มีลูกครับ ต้นโตหน่อย เข้ามาตัดแต่งกิ่งไว้แล้วครับ ตอนแรกก็รก กิ่งเลื้อยมั่วซั่วไปหมดครับ ตรงนี้ก็จะเป็น ต้นใบชะยาครับ ก็ไม่ค่อยได้เก็บกินครับ เดี๋ยวโอกาส ว่างๆเอ้ย <laughs> วันดีคืนดีก็จะมาเด็ดยอดมันไปกินครับ แล้วก็ตรงนี้เหมือนข่าครับ ไม่ใช่ข่านะครับ ผมซื้อมาเขาบอกว่ามันเป็นต้นกระวานครับ แต่ผมก็ไม่เคยใช้ครับว่ามันเอาไปใช้ทำอะไรครับ แต่กลิ่นของใบมันก็ นี่ครับ กลิ่นเหมือนใบข่านั่นแหละครับ หรือว่าจะเป็นข่า <laughs> ก็ยังรกๆอยู่เหมือนเดิมครับ แต่ว่าก็ ยังดีขึ้นหน่อยครับ ได้มาทำความสะอาดครับ หรือหญ้าหรืออะไรตามพื้นครับ ก็เกลี้ยงเกลาขึ้นหน่อยครับนี่ครับ เดินได้สบายเท้ายิ่งขึ้นครับ ส่วนที่เห็นเป็นดอก สีชมพูสวยๆนี่ก็คือดอกแฮปปี้เน็ตครับ ชื่อเป็นฝรั่งครับ ผมจะเรียกเป็น Happy Love อยู่ตลอดครับ นี่ครับ Happiness ครับ Happy อันนี้ก็คือต้นยอครับ มีลูกครับ ลูกก็กินได้นะครับ ผมเคยเอาไปตำกินบ่อยๆครับ ลัดเลาะเข้ามาครับ ฝรั่งครับ นี่ครับ มองไม่เห็นใช่ไหมครับ <laughs> ต้นฝรั่งก็คือ ต้นตำลึงขึ้นคลุมหมดครับ ก็ปล่อยให้ต้นตำลึงคลุมไปก่อนครับ เดี๋ยวค่อยหลือครับ ลูกก็ไม่ได้ห่อครับนี่ครับ นอนรับประทานไปตามเคยครับ นี่ครับสองลูกครับไม่ได้ห่อเลยครับ นี่ครับ <laughs> เดินเลื่อยเฉื่อยเข้ามาลึกเข้ามาในสวนครับ ก็จะ พบกับต้นไม้ที่อีลุงตุงนังครับ แถวนี้ก็จะเป็นดงต้นแคครับที่ผมเคยแต่ง ยอดมันไว้ครับแต่ว่าพอหน้าฝนก็ปล่อยทิ้งร้างครับตอนนี้ก็สูงนู่นครับ สูงเฉียดฟ้าเลยครับเหินฟ้า <laughs> แล้วก็ต้น ลิ้นฟ้าครับนู่นครับ มีที่ยอดก็มีลูกมีดอกครับเดี๋ยวก็คงได้กินครับ นี่ครับต้นลิ้นฟ้าครับ ตอนแรกมันสูงครับผมก็ตัด ต้นมันครับตรงนี้ครับ นี่ครับ ตรงไหน ต <laughs> รงนี้ครับ ตัดต้นตรงนี้ครับเพื่อที่จะให้มันแตก เป็นพุ่มครับ แต่ว่าอนิจจาครับ <laughs> มันก็ไม่เป็นพุ่มครับ มันก็ แตกกิ่งขึ้นมาเหมือนกันครับ แต่มันขึ้นมาเหมือนกันครับแต่ว่า กิ่งมันก็เป็นต้นเดียวเหมือนเดิมครับ แล้วก็สูงขึ้นไปอีกเหมือนเดิมครับ แต่ต้นเล็กกว่าเดิมครับนี่ครับ สูงชะลูดขึ้นไปนู่นเลยครับ แล้วก็มีต้นมะละกอครับไม่รู้มาขึ้นอะไรตรงนี้ครับ นี่ครับ ดอกลิ้นฟ้าครับอันนี้ก็กินได้นะครับ เอาไปต้ม จิ้มน้ำพริกกินได้ครับ แถวนี้เป็น ป่าสักของผมครับ ก็ยังไม่โตครับ ปลูกมันชิดเกินไปครับเขาบอกว่าปลูกชิดเกินไปมันก็จะต้นเล็กครับมันไม่ค่อยโดนแดดครับต้องปลูกห่างๆหน่อยนะครับใครที่จะปลูก อย่ามาทำแบบผมนะครับ ของแบบผมมันมั่วครับ นี่ครับ แต่ต้นไหนที่มัน โดนแดดไม่โดนเบียดบังมันก็จะโตครับ อันนี้ก็คือ ข้างล่างนี่จะเป็น สวนหน่อไม้ฝรั่งครับตอนนี้ก็ ดูเองครับว่าต้นหน่อไม้ฝรั่งมันอยู่ตรงไหนครับ หญ้าขึ้นคลุมเต็มไปหมดครับ เป็นป่ารกชัด ตรงนั้นก็เป็นค้างครับที่ผมทำไว้ก็ จำไม่ได้ครับ ตอนแรกว่าปลูกอะไรก็ตอนนี้ก็กลายเป็น ที่เกาะเกี่ยวเลื้อยพันธุ์ของ พืชผักที่มันขึ้นเองตามธรรมชาติครับพวกตำลึง พวกมะระขี้นกครับ นี่ครับ ขึ้นกัน ดูไม่ออกครับอะไรเป็นอะไรครับ ผักปังก็มีครับนี่ครับ ดอกมันครับอยู่ตรงนี้ครับ ก็อันนี้ก็เป็น อันนี้กินไม่ได้ครับมันเป็นต้นอะไรก็ไม่รู้ครับ มันชอบขึ้นพันต้นไม้ครับ ก็ปล่อยมันไว้อย่างนี้นะครับยังไม่มีเวลามา บูรณาการครับก็จะ แต่ก็ได้เก็บกินนะครับพวกตำลึงพวกมะระครับมันขึ้นก็ดีเหมือนกันครับ ส่วนต้น ตรงนี้เป็นต้นหม่อนครับแต่ว่าก็มองไม่เห็นอีกเหมือนเคยครับเพราะว่า ต้นมะระขี้นกมันขึ้นคุมครับแล้วก็น่าจะ ไม่มีชีวิตแล้วครับน่าจะ <laughs> อ๋อยังมีครับยังมีใบของหม่อนให้เห็นครับแต่ว่ากิ่งพวกนี้ครับ น่าจะ ปลงชีวังสังขาไปแล้วก็ไม่รู้ครับ ปลงชีวังสังขารครับ เดี๋ยวว่างๆก็จะมาแต่งครับตอนนี้ดูบรรยากาศรกๆไปก่อนครับ ส่วนนี้ครับ <laughs> ติดต้นสัก อันนี้มะละกอครับ มะละกอตัวผู้ครับ ต้นมันสูงครับตอนแรกผมก็มาตัดมันก็แตกครับตรงนี้เป็นพุ่มครับแล้วก็ เริ่มมีลูกครับแม้จะประปรายแต่ว่า นี่ครับ ลูกมะละกอครับ มะละกอฮอลแลนด์ครับตรงนี้ นี่ครับมะนาวครับ ผมมีโอกาส ตอนเย็นๆครับ มาสะสางตรงพื้นมันครับที่มีหญ้าขึ้นรกๆครับนี่ครับ แล้วก็ใส่ปุ๋ยครับแล้วก็เอาฟางมาคุมครับคุมตรงโคนนะครับ มีอยู่2ต้นครับซุกอยู่ตรงนี้ครับ ซุกอยู่ในดงครับ ดงป่าสักครับนี่ครับ ปลูก ชิดกันเกินมันก็เป็นพุ่มครับต้นสักผมจะเป็นสักพุ่มครับ <laughs> ไม่ใช่สัก ที่แบบเป็นต้นที่เข้ามาทำบ้านครับเป็น กลายเป็นสักพุ่มไปแล้วครับ เป็นไม้ประดับครับ นี่ครับมะนาวก็มีลูกครับ ไหน อ้าว อ๋อนี่ครับ <laughs> หาลูกมะนาวไม่เจอครับนี่ครับ มีอยู่ ที่เล็กๆก็มีครับนี่ครับ กำลังจะ คู่แฝดครับสองลูกครับ แล้วก็ต้นนี้ก็มีครับนี่ครับมีอยู่สองต้นครับ นี่ครับเลี่ยดินอยู่ตรงนี้ครับ มีลูกเหมือนกันครับนี่ครับ นี่ครับมันก็มีครับ นี่ก็มีครับ สองสามลูกครับลูกใหญ่ๆครับ อันนี้เป็นมะนาวไร้เม็ดครับ ที่หลานเอามาฝากครับปลูกไว้ตั้งแต่ ต้นปีนู่นนะครับ น่าจะ2 ปีแล้วครับ <laughs> แต่ต้นมันก็เท่านี้ครับ มะนาวกลิ่นหอมมากครับ ไม่มีเม็ดครับสมชื่อจริงๆครับ นี่ครับร่องรอยการเข้ามาบูรณะ สวนของผมครับ ก็จะมาตัดใบกล้วยครับ ต้นกล้วยครับ นี่ครับ มีอยู่กอนี่ครับต้นกล้วยแล้วก็ เครือนี้ก็ ดูท่าแล้ว น่าจะยังไม่แก่ครับ กล้วยผมครับ ก็ยังไม่มีถุงมาคุมครับ <laughs> มีกี่หวี นับได้ครับ หนึ่ง ไหนหนึ่งสอง สามหวีครับเครือนี้ครับ กล้วยผมครับ ใหญ่โตมโหฬารครับ ส่วนนี้ก็เป็นพวกชะอมครับดงชะอมปลูกสุมๆกันไว้ครับแล้วก็นี่ครับ ต้นตะลิงปิงครับปลูกตั้งแต่ต้นปีครับก็ต้นแค่นี้ครับ ก็ไม่รู้ว่าอนาคตข้างหน้าจะเป็นยังไงครับ นี่ครับตามพื้นก็ เศษ ใบไม้ใบหญ้าครับเอามาคุมๆครับ แล้วก็นี่คือ ตอไม้ที่ตายแล้วครับ ไม่ใช่เพลงนะครับ เป็นต้นมะม่วงครับ ช่วงหน้าฝนครับ ปล่อยไว้ก็โดนหนอนเจาะครับ ตายไปเรียบร้อยครับ เหลือแต่ซากครับ ก็เลยมาตัด ทิ้งไปเลยครับ แล้วก็นี่อีกต้นครับ กลายเป็นค้างของ ต้นตำลึงไปเรียบร้อยครับนี่ครับต้นมะม่วงครับ ก็โดนหนอนครับ สวาปามไปเรียบร้อยครับนี่ครับ เหลือแต่กระดูกครับ เนื้อหนังหลุดลุ่ยไปหมดครับ นี่ครับ ก็เป็นผลพวงมาจากช่วงหน้าฝนครับ ที่ผมไม่ได้เข้ามาดูแลครับ เพราะความ <laughs> ขี้เกียจของตัวเองครับ ก็เสียต้นมะม่วงไป2ต้นครับ ก็ไม่เป็นไรครับ เราก็ได้ค้างของ ตำลึงขึ้นมาอีกค้างหนึ่งครับ โดยที่ไม่ต้องทำครับ ได้อย่างเสียอย่างครับ คนเราไม่ได้เสียไปทั้งหมดครับ <laughs> ข่าของแท้ครับ ต้นข่าครับ ที่ผมปลูกไว้ครับ ก็ ขุดไปกินบ่อยครับ มันก็เลย ขึ้นไม่ทันครับ แตกไม่ทันครับ แต่ว่าช่วงนี้ก็จะปล่อยให้มันแตกนะครับ จะได้ฟื้นตัวครับ กินบ่อยเดี๋ยวก็ตายครับ นี่ครับ สักพุ่มของผมครับ ต้นสักพุ่มครับ <laughs> อันนี้คือ ต้นฝรั่งนะครับ นี่เป็นต้นฝรั่ง เห็นใบแล้วครับนี่ครับ เพราะว่า ผมมาดึงต้นตำลึงที่คุมเหมือนต้นนู้นครับ ที่ให้ดูเมื่อกี้ครับ คุมออกครับนี่ครับกอง อ้อเยาะอยู่นี่ครับ พี่น้อง <laughs> อยู่ข้างล่างนี่ครับ ซากของต้นตำลึงครับ ที่ดึงออกมาจาก ต้นฝรั่งครับ ที่มันคุมครับ ส่วนสะเดา ปีนี้ยังไม่มีดอกครับ แต่ว่าใบก็เหลืองครับ เริ่มจะเป็นใบเมเปิ้ลแล้วครับ <laughs> สีเหลือง จะร่วงหล่นครับ เดี๋ยวก็คงมีดอกตามมาครับ <coughs> นี่ก็สักกับสักพุ่มครับ เป็นสักพุ่ม ผักผมเยอะครับที่ไม่ต้อง ดูแลรักษาครับ พวกใบชะยานี่ครับ อันนี้คือใบก้านตรงครับ ก้านตรงครับ แล้วก็คุมไปด้วย ขึ้นมั่วซั่วหมดครับ นี่คือตำลึงครับ นี่ครับ ยอดก้านตรงครับ ก็เด็ดบ่อยๆครับ จะได้แตกครับ ผมก็มีทั้งผักที่ ปลูกตาม ความนิยมครับ ที่ซื้อเม็ดเข้ามาปลูกครับ แต่อยู่หน้าบ้านครับ ส่วนหลังบ้านก็เป็นผักที่ขึ้นเองตามธรรมชาติครับ คือ ผมเคยพูดไว้ครับว่าเราไม่จำเป็นต้องกินผักที่เขาขายตามตลาดทั่วไปก็ได้ครับ คือถ้าเราขี้เกียจเราก็กินผักพวกนี้ก็ได้ครับ มีคุณค่าของสารอาหาร ไม่น่าจะแตกต่างกันมากครับ อันนี้คือต้นมะแว้งเครือครับ ใครไม่เคยเห็นครับ นี่คือมะแว้งเครือครับ แต่ตอนนี้ยังไม่มีลูกครับ ผมต้องถอนทิ้งครับ เพราะว่ามันมีหนามครับ หนามเต็มไปหมดครับ มันเหมือนต้นมะเขือพวงนั่นแหละครับ แต่ว่ามันจะเลื้อยเป็นเถาครับ ลูกมันจะเล็กๆครับ เหมือนลูกข้าวเม่านะครับ ลูกเม่าครับ เอ้ย เหมือนลูกมะเขือเครือครับ มะเขือพวง <laughs> พูดผิดพูดถูก แต่ลูกมันจะเล็กกว่าครับ ส่วนที่เห็นอยู่ข้างหน้าผมนี่ครับข้างๆหน้าผมนี่ครับ คือดอกของมะม่วงนะครับ กำลัง มีลูกเล็กๆครับ กลิ่นมันจะหอมครับ คนที่เคยเป็นเด็กบ้านนอกครับสมัยก่อนครับ ก็จะ ได้กลิ่นมะม่วงก็จะรู้ทันทีครับว่านี่คือ กลิ่นหอม ของดอกมะม่วงครับ มันจะหอมเป็นลักษณะของมันครับ ก็อธิบายไม่ถูกครับ คนที่เคยสัมผัสใกล้ชิดกับ ต้นมะม่วงก็จะรู้ครับว่าดอกมันจะหอมยังไงครับ <laughs> ผมอธิบายไม่ถูกครับ แต่นี่มันก็เริ่มจะ ฉุนแล้วครับเพราะว่าดอกมันแก่ครับ นี่ก็คือดอกเล็กมันครับ ยังไม่บานครับมันก็เลยไม่มีกลิ่นครับมันต้อง ให้บานครับ บานแบบนี้ครับ ใหม่ๆมันจะหอมมากครับ ที่ห้อยตรงเตนี่ก็คือลูกมะม่วงครับ มีอยู่ลูกเดียวครับ ไม่รู้หนอนกินไปยัง ครับความสุขที่ได้จากการแสวงหาชื่อเสียงลาภยศเงินทองบางทีอาจเป็นเพียงแค่มายาครับแล้วความสุขที่แท้จริงอยู่ที่ไหนอยู่ภายในและอยู่ใกล้ๆตัวเราครับตราบใดที่โลกยังไม่หยุดหมุนแล้วชีวิตยังต้องดำเนินต่อไป ทุกๆสิ่งที่มีอยู่มากมายล้วนแล้วต้องกลายเป็นอดีตครับก็รู้จักความพอดี ไม่ซีเรียสกับชีวิตและอย่าไปยึดติดมากเกินไปอะไรๆก็ดูดีไปหมดสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขออำลากันเพียงเท่านี้ครับ ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงโชคดี มีความสุขแล้วก็ จงรวยทุกท่านครับสวัสดีครับ